ก่อนสิแจ้ง
ที่ละ
เลขความฝันปู
แล้วที่สี่แล้ว
ความฝันปู่เสือ
ผมฝันอะไรฝันว่าผู้เฒ่าเอิ้นบอกว่าเลขออกแล้วเพิ่นว่า705เพิ่นว่า
อีกทีนึงเลขความฝัน
705เลขความฝัน
705
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวแขน อ่ะก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชมนะครับ Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาปู่เสือสายเขมรนะครับ เลขสูตรคำนวณของปู่เสือสายเขมรเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับ คุณผู้ชม งวดนี้จะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันด้านใน ใครเข้ามาแล้วเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดินทางมาหอดมาถึงแล้วนะครับ ผมสำหรับเลขปู่เสือสายเขมรครับ ไปเขาไปหา
ปูฝันว่าจังไดครับปู
ด้านในกันไปกันเลย ปู่เสือสายเขมรปู่เสือสายเขมร
ไปเขียนเอากับของใหม่เด้อ
ครับ
ครับ
นี่แหละเพิ่นคัดขยายมาให้
ขัดตัดมาเลย
เขียนตัวงามเด้อกับของ เลขงามบ่ออกหรอก
อ่ะ
ตัวกันมัน
โตกัน
มีอยู่สามหาง
ครับ
กันมันเขียนผิดเลยเนาะ
ครับ
ตัวกันมันมี61 62
62
เลขมันเด่น6ตัวเดียวก็รู้
63 61 62 63เอางวดนี้แสดงว่าให้วิ่งก็วิ่ง6ที่สุดนะ
วิ่ง6
ครับ
ล่างตัวเด่นมันตัวเดียวนี่
เด่น31
ตัวกันมัน
กัน
เขียนกันนี่หรอกเว้ย
35 36
ตัวกันนะ
ตัวนี้คือเป็นชุดลาง
นี่เท่านี้แหละเลขว่าแนว
ให้ซ้ำนี่งวดนี้
ตัวนี้เลขฝันเลขฝันลืมเลขฝัน
เรียกฝัน
ไปเขียนไว้เลขฝันในเด้อ
ครับ
ให้เลขฝันเขียนไว้อยู่ เลขฝันตัวนี้เท่านี้แหละ
705 นี่คือเลขฝัน เลขเด่นสองโต้แขนแขนเด้อปู
นี่สองตัวแขนแขน
วงกลมให้แน่
ตัวเดียวเนี่ยแหละ
เด่นตัวเดียวเลย คือ68
นี่เด้อบัตรกันเบิ้ลเด้อนี่
เบิ้ล66กันเบิ้ล 66ครับ
กันเบิ้ลนะ ตาที่บริเขียนให้ไปเรื่อง นี่ละ
คือหายซ้ำนี่
วิ่งก็วิ่งหก
วิ่ง6 ครับ
หกบน ล่างก็วิ่ง3กับ1
วิ่ง6บนทารางวิ่ง3วิ่ง 1ครับ
กับ 1ถ้าบัตรที่เอาหนึ่งมาจับให้จับเอาสามคู่นี่เด้อเนี่ย
ไทย
นี่รับล่าง
1517
อ๋อ
ขาวหนึ่งมาเป็นหลัก
นี่ เขียนไว้ให้ บัตรที่เอาหลักหนึ่งมาจับหลักสิบนะ
ครับ1ใส่ อ๋อ
นี่มีแต่ตัวกันมันล่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้ 100% ล่ะ
ตัวใด100%
นี่ตัวเด่นเนี่ย
วงกลมไว้เลยครับ
เด่นที่สุดเนี่ย
31
ตัวเดียว
100% 31 เม็ดเดียว
เม็ดเดียวล่าง
ครับ
นั่นแหละ
ให้ซ้ำนี่
เท่านั้นแหละงวดนี้โค้งสุดท้ายก็เท่านี้ ตัวเดียวตัวดูนี่
68
ถ้าเบิ้ลก็เบิ้ลมาตัวนี้เต็มๆเลย
คัดให้ก็คือบนก็คือ
คัดไม่เท่านี้เลขหางเดียวนี่
68
นี่เฮ็ดจักสูตรจักสูตรมันก็ส้นแต่หกตัวเดียวนี่ นี่ละเฮ็ดไว้นี่เฮ็ดหม่องใดก็ไม่ส้นแต่หก นี่เฮ็ดหาหกสูตรนี่ก็ส้นแต่หก
มีแต่หกเลย
เออเฮ็ดหม่องใดก็ส้นแต่หก
แสดงว่างวดนี้เด่นแห้งถ้าวิ่งก็วิ่งหกบ่ขาดทุนบ่เสียเงิน
นี่ที่ตะมาเฮ็ดออกแล้วตะมาจับไว้เห็นป่ะ
ครับ
มันมีเด่นอยู่คู่เดียวล่างก็เด่นอยู่คู่เดียวมาลองหกสามตัวเดียว นี่แต่ที่เราเขียนเอาตัวนี้มาแล้ว
ครับ
นี่คือจับไว้นี่
เฮ็ดจังไหนก็ได้เด่นแต่หก
เออ นี่มันมีแต่หกมันเด่นแต่หกหมดเลย
ครับ
หกนี่มีสิทธิ์ที่สุดเลยงวดนี้
อืม
เพราะว่าแปดนี่มันต้องไหนมันก็อยู่แล้วมันมาหนึ่งแปดบนแปดล่างเห็นไหม
ครับ
แปดข้างบนก็สองตัวข้างล่างก็ตัวหนึ่ง
อืม
นี่มันมามันตกมาเด่นอยู่
เลขหก
88 68นี่ตัวนี้68แล้วก็นี่ตัวร่องมันนี่บอกเขียนให้หมดนี่
ครับ
66ก็88เท่านั้นเองเขียนไว้นี่เห็นบอกเขียนไว้มันจะซ้อนกันอยู่นี่
อ๋อ ครับ
ตัวนี้ซ้อน86ตัวนี้ซ้อน68กับ66ตัวนี้88
อืม
นี่ตัวมันบเด่นแต่มาคัดออกมาเห็นมันมีอยู่เท่านี้เองเลย มันทำแต่หก
เลขหนาลงทุนที่สุด
คือหกหกรูดหกเลยเป็นแลนน่ะ
รูดหก
รูด
หกตัวเดียวเลยบนเนี่ย
ตัวเดียวเลขหนาลงทุนที่สุดก็คือรูดหก
ลูกหก
เม็ดเดียวนี่เอาเม็ด
เม็ดเดียวนี่ละเม็ดเดียวนี่
68
เออ ตัวนี้ก็ล่องมันเนี่ยลอง
เม็ดเดียว68
ถ้าเบิ้ลมันสิมาคู่นี้
เบิ้ลก็คือ66
เออ
อืม
มันมีอยู่คู่เดียวคือ66
อืม
คู่ล่องมันก็มันมีผมบ่เขียนให้หลายคู่
เด่น เด่น เด่นล่างเด้ปูเด่นล่างเด้
เน้นล่างคู่เดียว31
31ตัวเดียว
31รับประกันเลยเอาไปเลยตัวประกันเลย
ตัวรับประกัน
35 36 ตัวนี้ถ้าถ้าจะเอาหลักหน่วยมันเคยเป็นหลักสิบก็มันเคยเป็นแล้วก็เลยถ้าจะจับเอาหลักหนึ่ง
งวดส่ง ครับ ครับ
หนึ่งมาเป็นหลักสิบก็จับได้เท่านี้นี่
ครับ
จับได้15 16 17นี่แหละเท่านี้แหละ
งวดนี้ส่งสิมั่นใจเลยเหรอเนาะ
มั่นใจนี่มั่นใจตัวนี้แห้ง
มั่นใจแห้งก็คือ
ถ้าบ่มาตัวนี้ก็สองคู่นี่แหละ
อืมเลขล่าง
เท่านั้นเออเลข
ถ้าบ่มา31ก็คือสิมา35 36
35 36
อ๋อ
แต่หลักหนึ่งมันยากนะมันสิมาหลักสิบ
ครับ อืม
มันอยู่จั่งซี้มันสิมาหลัก แต่สามารถเขียนกันไว้ให้ซื่อดอก
ครับ อ่ะ ก็คือประมาณนี้เนาะ
เท่านั้นแหละ
อ่ะ เดี๋ยวสรุปโอ้ย ตัวหนังสือก็คือจืดจางแท้เนาะนี่เนาะ
ให้เพิ่นเขียนเอาไหม
มีอยู่ก็คือ 0
แล้วปากกาใหญ่เขียนน้ำฮอกห้องมันเขียนตัวใหญ่
6 8 แล้วก็ 368 แล้วก็ 968
เลขสามตัวเลขร้อยมันสิมีอยู่สามตัวมันมีอยู่039หลักร้อยมันสิมาตัวหนึ่งนี่039นี่มันสิมาตัวหนึ่งตัวใดมันสิมาบ่ฮู้
68 อืม ครับ
แต่ตัวนี้คู่เด่นมันจำเพาะเลยเนี่ยตัวนี้มันแค่ตัวกลับซื่อๆนี่
อืม เด่นแห้ง
คู่กันเบิ่นซื่อๆนี่
ครับ
กันเบิ่นกันถ้าเบิ่นสิมาตัวนี้นะเลขมันเคยเบิ่นก็สิกันไว้ให้นี่
อืม
มันเคยเบิ่นจากงวดละ96 6 96แล้วก็มา8 98อีกเลขมันมาแปลกๆไอ้ซุมื้อนี่
ครับ ฮะ
นี่แต่เลขฝันนี่ก็งามเด้อ
เดี๋ยวผมสิเบิ่งก่อนเนาะ ซูมเบิ่งก่อนประเทศนี้ มี
เลขฝันนี่ก็งามเด้อ
0 6 8 3 6 8 9 6 8 แล้วก็เด่นก็คือ 68 เลขล่างก็มีอยู่เด่น
นั่นแหละ
31ตัวกั้นก็มี 35 36แค่นี้
เท่านั้นแหละ
นะครับแค่นี้
ตัวนี้เอาหลักหนึ่งนี่มาจับไว้ร่องไว้ซื่อๆดอกให้เบิ่งซื่อๆ
อืม โอ้ งามงามเลขงวดนี้ปู่เสือสายเขมรงามครับ
เท่านั้นแหละ
อ่ะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครั
สาธุ
บ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ